คนวันจันทร์ทุกคนฟังให้ดีคนวันจันทร์เป็นคนที่ถ้าทำงานประจำเจ้านายจะรัก ถ้าทำงาน ที่ไม่ใช่งานประจำทำงานของตัวเองนะคะทุกคนวันจันทร์นะคะถ้าทำงานเกี่ยวกับมีเจ้านายเจ้านายจะรักถ้าทำงานเกี่ยวกับมีเพื่อนฝูงบริวารที่เกี่ยวกับที่ทำงานนะคะที่เป็นกินเงินเดือนน่ะทุกคนก็จะเป็นที่รักก็จะเป็นแบบเจ้านายรักนะคะเพราะว่าคนวันจันทร์จริงๆแล้วเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะแต่ให้ระวังเรื่องความเจ้าชู้เรื่องแบบว่า ผู้ชายชอบเยอะผู้หญิงชอบเยอะอะนะคนวันจันทร์นะคะแบบหมายความว่าคนวันจันทร์น่ะจริงๆแล้วจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะแล้วก็จะมีเสน่ห์กับเจ้านายจะมีเสน่ห์กับเพื่อนร่วมงานนะคะเพราะฉะนั้นใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์สังเกตดูคนวันจันทร์ถ้าได้ขายออนไลน์นะจะขายดีกว่าคนวันอื่นๆเลยนะเพราะคนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยตัวเองแค่ประกาศขายนิดเดียวก็ขายดีขายได้ขายปังเพราะว่าเขามีเสน่ห์พูดอะไรนิดนึงก็มีเสน่ห์ดึงดูดแค่ทำหน้าปิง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 ก็มีเสน่ห์งงไหมโอ้อีฉันนี่พูดจนตาก็เหลือกปากก็บานอย่างเงี้ยคนวันอังคารพูดยังไงคนก็แบบหมั่นไส้ทุกคน ต่อให้อีฉันนี่พูดหวานค้ากากากายิ้มแต่งหน้าสีชมพูอย่างเงี้ย ทุกคน คนวันอังคารนะ คือคนจะหมั่นไส้ ด้วยอะไร ทำเสียงหวานก็หมั่นไส้ ทำหน้าสวยก็หมั่นไส้ วันจันทร์เจ้าเสน่ห์ไม่แต่งหน้าก็สวยไม่ใส่น้ำหอมก็หอมอีฉันนี่ฉีด3กลิ่น วนมัน3กลิ่นอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะเปรียบเทียบให้ฟัง